อืมมาค่ะพี่น้อง มากิน ตำซั่วปูกับแม่บ้านค่ะใส่ขนมจีนปูสดค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลแจ๊กแจ๊กมาเด้อค่ะมา มื้อนี้สม สมกับคนอ้วนค่ะ <laughs> ของกินเต็มบ้านอยู่ มาค่ะมา เอาอิงไป ไอแพด ได้นี่สตีลังกา <coughs> บ่เห็นนั่นมันบ่เห็นส้มตำแม่บ้านเนาะมาค่ะมา เอียงหลายบ่ได้ค่ะมันจิเหี่ย อืม อุ้ย เจียวซ่อมกัน เตรียมน้ำรอ จี๊ดจ๊าดแซ่บสะใจค่ะ กล่องแม่บ้านมันก็เป็นสีแสดงว่าเล่นว่าสะอาด <laughs> เลนไม่สะอาดแน่ๆเลย อ้วนหลายค่ะอ้วนอีหลี กินกันตะคอยสิบุญนี่ เว้าไป <coughs> มาค่ะมาแซ่บๆเบิ่ง ปูมีอีกเยอะเลยค่ะอยู่ในกะละมัง ปูสดสดค่ะ อุ้ยน้ำลายไหล ซิมน้ำกันค่ะซิมน้ำ จี๊ดจ๊าดสะใจ ค่ะ จุ่ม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  ซื้อแบบที่เขาทำทำแบบนี้มาเลยนะคะ อืม หวาน ล้างอย่างดีลวกโซดาอย่างดี ลวกโซดาแช่โซดาอย่างดี
War in Afghanistan draws to a conclusion as the Taliban overrun Kandahar and threaten the United States Embassy in New York. And the American Academy of Pediatrics says kids
อื ม
I'm Ben Shapiro. This is The Ben Shapiro Show. Okay, so the Taliban, of course, are doing what the Taliban do, and they are already executing everyone they come
อร่อยสะใจ นึกอยากกินเผ็ดๆค่ะ โอ้ย เผ็ด ปูเนื้อหลายหลายค่ะ โตบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าเนื้อเต็มแน่น หน้ามันแผลบเลยค่ะ ไปซื้อกับข้าวเพิ่งเข้ามา ตาบ่สัมพันธ์ค่ะ มองไปทางนี้แต่กล้องอยู่ฝั่งนี้ กัดบ่ได้เด้อค่ะแบบนี้ แขวแม่บ้านสิแตก เพราะว่าแม่บ้านใช้เหล็กอยู่ ขาจอยๆนี่เนื้อหลายๆค่ะ อืม เสียดายอ่ะ ดู ดู เนื้อปูดออกมา อืม เสียงลูกชาย เล่นดนตรี กินวัฒนเป็นไงคะ เล็ก มาค่ะมา ไม่เห็นเนาะ ดีดใส่ตาซะเนาะ เส้นขนมจีนเหนียว ปูหวานมาก พ่อบ้านนั่งมองเมีย ด้วยความสยอง แซ่บพี่น้อง กินสะใจส่วงวะเลย เบิ่งเส้นขนมจีนค่ะ ใสเหนียว อย่ามันดีดใส่ตาเจ้าของ เผ็ดปากบานเลยค่ะเพื่อนๆ มันเด้อค่ะ ดูดปูนำกัน อืม หวานค่ะ
Good?
It's very good.
Is it hot?
Yes, absolutely. Clear my nose. The spicy.
You know, you know who makes this reunion work?
หมอฟันบอกว่า ไปพบหมออีกรอบนึง อาจจะเป็น last visit ของแม่บ้าน ขออภัยค่ะ อาจจะเป็นการใส่เหล็กดัดฟันครั้งสุดท้าย ที่จะพบหมอ อาจจะนะคะ เพราะว่าฟันดีขึ้นเยอะเลย แอบใจหายลึกๆ เพราะว่ามันอยู่กับเรามาเกือบสองปีแล้วค่ะ แต่ก็ ดีเหมือนกันจะได้แบบกินอะไรสะดวกขึ้น โอ้ยปวดแอวค่ะ นั่งตั้งเลยเนี่ยค่ะไม่ได้นั่งเก้าอี้ กินสองตัวพอค่ะ ขี้เกียจดูด มันอร่อยอะแต่ขี้เกียจดูดค่ะ มันดูดยากเนาะ กินยาก เสียงกินก็จะจุบจับจุบจับหน่อยนะคะ เพราะว่าดูดเนาะ <laughs> มาเด้อค่ะ เจ็บแอวพี่น้อง
เผ็ดอยู่
เผ็ดครับ อยากชิมไหมอะ
ไม่ไม่เผ็ด
อยากกินเลย เดี๋ยวจะท้องเสีย
ครับ
เผ็ดมากๆเลย ขออภัยนะคะ ดูดแบบไม่สะใจค่ะ ดูดแบบกลัวฟันหัก นี่ดูดไม่ได้เสียดายเนื้อเยอะ อืม ขนมจีนเหนียวนุ่มดีจริงๆค่ะ กัดไม่ขาดเลย <coughs> พอแล้วค่ะ กินไม่หมดค่ะ เหลือแต่ขาปู ส่วงดีอีหลีค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ